ธีมในสัปดาห์นี้นะคะก็คือเรื่องราวของอดีตนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกนะคะ รอรี่ แมคอิลรอย แต่ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นนักกอล์ฟที่ได้รับความสนใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไม่เพียงแต่เรื่องของฝีไม้ลายมือของเขาแล้วนะคะ แต่ว่าวงสวิงของเขานั้นก็เป็นวงวงหนึ่งที่น่าดูมากๆค่ะ ในรายการ TeeOff ของเราเนี่ยก็เคยได้หยิบยกเอ่อเกี่ยวเรื่องของวงสวิงของ รอรี่ แมคอิลรอย มาสอนหลายๆทีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจังหวะของเขาที่มีความพริ้วไม่มีความกระชากนะคะ มีความ smooth สวยงามนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมี balance ที่มั่นคงนะคะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยอุ๋ยอยากจะหยิบอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับวงสวิงของเขานะคะ ก็คือการสร้างและก็รักษาความกว้างของวงสวิงของเขา โดยเฉพาะ driver นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไปดูเนี่ย รอรี่เป็นนักกอล์ฟคนหนึ่งเลยที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ร่างใหญ่มากมายนะคะ เขาไม่ได้เป็นคนที่สูงที่สุด โอเค สูงกว่าคนไทยละแต่ว่าน้ำหนักตัวเองก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ตีไกลมากๆ ซึ่งเหตุผลก็คือเขามีวงสวิงที่กว้างนะคะ และที่สำคัญเขารักษาความกว้างของวงสวิงได้ตลอด นั่นก็คือทำให้เขามีความสม่ำเสมอมากที่สุดค่ะ ก่อนที่จะเข้าถึงช่วง drill นะคะ อยากให้คุณผู้ชมนึกถึงวงเวียนที่ตอนเด็กๆเราใช้ในการวาดวงกลมก่อนนะคะ ก็คือจะมีสองขาถูกไหมคะ ขาหนึ่งก็จะเป็นปักหมุดให้มีจุดศูนย์กลางที่แน่นอนนะคะ ส่วนวงกลมที่เราวาดนั้นจะเป็นวงสวย แล้วก็มีความกว้างแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับอีกขาหนึ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวงสวิงเราก็เหมือนกันนะคะ ตัวเราเหมือนเป็นหมุดที่ปักอยู่ตรงกลาง ส่วนความกว้างแล้วก็ความ กลมของวงเนี่ยก็คือรัศมีของ ของวงเรา นั่นก็คือ ความกว้างระหว่างด้ามไม้กริป กับแนวกระดุมของเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้วงของเรามีความกว้างและสวยงามสม่ำเสมอเป็นวง เป็นวงกลมเนี่ย เราจะต้อง ทำรัศมีให้ให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ มีความห่างเท่าๆกัน ตลอด วงสวิง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอุ๋ยมี drill อะไรมาฝากบ้างที่จะทำให้วงของคุณนั้นกว้างและก็สม่ำเสมอค่ะ drill แรกจะเป็นเกี่ยวกับการขึ้นนะคะ back swing ทำยังไงให้มีความกว้าง อยากให้คุณผู้ชมนึกถึงหน้าปัดนาฬิกานะคะ สมมุติว่านี่คือ หกนาฬิกา สิบสองนาฬิกา เก้า และ สาม นะคะ ช่วง หกถึงแปด นาฬิกา ขอให้ ไม่มีการหักข้อมือเลยนะคะ หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วเมื่อเลยจาก แปด เนี่ย อาจจะเริ่มมีการหักข้อมือ สี่สิบห้า องศา อ่า อันนี้ก็จะเป็น drill ของการขึ้นให้มีความกว้างนะคะ โดยที่เราไม่ขยับ ศูนย์กลางของเรา หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เมื่อขึ้นไปถึงช่วง สิบนาฬิกาเนี่ย ให้รู้สึกว่า กริปของเราเนี่ยอยู่ห่างจากหูเราที่สุด โอเค อย่าให้เข้ามาใกล้ แขนซ้ายเนี่ยก็จะตึงโดยธรรมชาติ ถ้าเกิดใครที่แขนซ้ายงอ ก็จะทำให้ความกว้างของวงสวิงนั้นลดน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ drill ที่หนึ่ง สำหรับการขึ้น backswing หก เจ็ด แปด แล้วก็ให้รู้สึกว่า grip นั้นอยู่ห่างจากหูเรา ลองดูนะคะ ส่วน drill ที่สอง ก็คือ drill ของลง down swing เรายังคงต้องการรักษาความกว้างนั้นอยู่นะคะ ให้รู้สึกเหมือนกับว่า เรามีลูกบอลอยู่ที่ปลายมือเราถือลูกบอลอยู่ แล้วพยายามเหมือนผลักลูกบอล ออกจากตัวเรา ให้ไกลที่สุด โอเค ถ้าเราถือไม้กอล์ฟก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราเหมือนพยายาม ผลักให้มือนั้นออกห่างตัวที่สุด โอเค งั้น รวมทั้งสองดริลก็จะเป็น หก เจ็ด แปด แล้วก็ ดันมือให้ห่างจากตัวที่สุด เดี๋ยวลองมาตีลูกจริงกันดูค่ะ ก็ฝากไปฝึกกันนะคะ ทุกคนจะได้มีวงสวิงที่สวยๆนะคะ ทั้งกว้างแล้วก็มีพลังอย่าง Rory McIlroy ค่ะ